รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
AMARINTV
Talk Today สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันอังคารเวลา 14:40 น.ทางช่อง AMARINTV HD 34 แห่งนี้ล่ะค่ะ และวันนี้นะคะก่อนพามาคาเฟ่ที่ต้องบอกว่า โอ้โห โด่งดังจริง ๆ ในย่านบางใหญ่นะคะ นั่นก็คือ The Old School Specialty Coffee ค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาแต่งร้านได้สวยทุกมุมเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มและขนมที่อร่อยๆ ไว้เสิร์ฟคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปติดตามเลยค่ะ Talk of the Town ข่าวแรกต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นข่าวที่หลาย ๆ คนรอคอยค่ะ เพราะว่าทางไอคอนสยามจับมือกับ Finding Unicorn นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ character ชื่อดังจากประเทศจีนนะคะ เขาเดินทางมาเปิด Pop-up Shop ค่ะ ที่ประเทศไทยที่ไอคอนสยามนั่นเอง ซึ่งนั่นจะเป็น Pop-up Shop ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อให้คนไทยนั้นได้จับจอง character สุด cute นะคะ แล้วก็ได้เข้าร่วมนะคะกับกล่องสุ่มสุดพิเศษด้วยค่ะ
ครั้งแรกของ Finding Unicorn แบรนด์ดังเจ้าของคาแรคเตอร์สุดน่ารักจากประเทศจีน ในการเดินทางมาเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเป็นทางการ กับ Finding Summerland Hello Bangkok เปิด Pop-up Shop ครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเนรมิตริเวอร์พาร์คชั้น G ไอคอนสยามเป็นสวนสนุกสีม่วงสุดแฟนตาซี ยกขบวนคาแรคเตอร์ดังมาให้แฟนๆชาวไทยได้จับจองเป็นเจ้าของในคอลเลกชันพิเศษ และกล่องสุ่มรุ่น limited พร้อมจัดเต็มโปรโมชั่นและกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้สำหรับ Finding Unicorn ก่อตั้งเมื่อปี 2018 ในประเทศจีน เป็นบริษัทจัดจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์คาแรคเตอร์ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ด้วยการค้นหาผลงานที่มีเอกลักษณ์จากทั่วโลก และส่งเสริมให้ศิลปินได้สร้างสรรค์ผลงานอันน่าสนใจ เพื่อตอบสนองความสุขและความสนุกของผู้ที่ชื่นชอบในศิลปะและอาร์ตทอย โดยมีคาแรคเตอร์ลิขสิทธิ์ชื่อดังหลากหลาย และสร้างสรรค์คอลเลกชันอาร์ตทอยร่วมกับศิลปินในสังกัดมาแล้วกว่า 100 รูปแบบ จนมีฐานแฟนคลับทั่วโลกมากกว่า 20 ล้านคน ซึ่งนับเป็นหนึ่งในแบรนด์ดังที่มีส่วนขับเคลื่อนเทรนด์ศิลปะของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในระดับโลกอย่างแท้จริงค่ะ
พูดถึงทุเรียนค่ะ เป็นสินค้าส่งออกที่โด่งดังของประเทศไทยนะคะ ล่าสุดทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช ค่ะ ลงพื้นที่ไปที่ชุมพรนะคะ ไปตรวจเยี่ยมสวนทุเรียน GAP แล้วก็โรงรวบรวมและคัดบรรจุนะคะ ทุเรียนอีกด้วยตามมาตรฐานแล้วก็คำสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อที่จะให้การส่งออกทุเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ลุยสวนทุเรียนและโรงรวบรวมผลทุเรียนและโรงคัดบรรจุที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร เพื่อสร้างการรับรู้ปฏิบัติตามมกส 9070-2566 ผลิตทุเรียนคุณภาพเพื่อการส่งออก เนื่องจากทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และมีศักยภาพในการผลิตและส่งออกมากที่สุดในเวลานี้
มาตรฐานมกส 9070 ดำเนินการให้เป็นมาตรฐานบังคับ ซึ่งก็จะกำหนดให้ทางโรงทุเรียนทุกรายเลยนะไม่ว่าจะ ดำเนินการเพื่อส่งออกหรือแม้กระทั่งขายในประเทศเนี่ยจะต้อง ดูแลในเรื่องของทุเรียนที่เขารับมาจากสวน ให้เป็นทุเรียนที่แก่นะครับ มีการตรวจสอบคุณภาพคัดคุณภาพนะครับ แล้วก็ตรวจสอบให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันที่สูง
ทางเราค่อนข้างมีความพร้อมที่จะเข้าสู่มาตรฐาน สินค้าเกษตร 9070-2566 เรามั่นใจว่ามาตรฐานนี้จะส่งผลดีต่อเกษตรกรและทางเราผู้ประกอบการ ที่จะทำให้พัฒนาคุณภาพ เพื่อยกระดับการส่งออกให้ดียิ่งขึ้น
การส่งออกทุเรียนผลสดที่ผ่านมามักพบทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องหลักปฏิบัติในการตรวจและรับผลทุเรียน หรือมกส 9070 เพื่อช่วยสนับสนุนการจำหน่ายทุเรียนที่มีคุณภาพ ซึ่งผู้ประกอบการก็ตอบรับพร้อมปรับเข้าสู่หลักเกณฑ์เป็นอย่างดี
K4 ค่ะ ผู้ให้บริการสัญญาณมือถือนะคะ เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ให้กับเวทีการประกวด Miss Grand บึงกาฬค่ะ
บริษัท K4 Communication จำกัด เครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่โดยมาดามบอสเต เปิดตัวและร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง การเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสำหรับกองประกวดสาวสวยเวทีมิสแกรนด์ตัวแทนจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2025
เตเองในฐานะผู้ให้บริการสัญญาณมือถือที่ต้องการพัฒนาแหล่งชุมชน หรือว่าทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เราเล็งเห็นว่าจังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็นจังหวัดเล็กแต่สามารถที่จะดึงดูดผู้คนได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ วัฒนธรรมนะคะ หรือว่า มีเรื่องราวของสินค้าโอท็อปนะคะผ้าไหมต่างๆนะคะมากมายเลย ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนหลักของเวทีมิสแกรนด์จังหวัดบึงกาฬค่ะ
น้องๆท่านใดที่สนใจที่จะร่วมสมัครนะครับเป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บึงกาฬปี 2025 ปีนี้นะครับน้องๆสามารถเข้าไปที่เพจมิสแกรนด์บึงกาฬได้นะครับช่องทางสมัครจะอยู่ในนั้นนะฮะก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับปีนี้เราเชื่อว่ายิ่งใหญ่แน่นอนครับกับ K4 ครับ
สืบเนื่องจากสัญญาณเครือข่ายมือถือ K4 ในเขตพื้นที่บึงกาฬได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก ประกอบกับบึงกาฬมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและมีร่องรอยของอารยธรรมที่น่าสนใจ K4 จึงเล็งเห็นในศักยภาพของเวทีประกวดมิสแกรนด์และบริษัทมีความพร้อมที่จะสนับสนุนผลักดันภารกิจทูตการท่องเที่ยวในครั้งนี้ได้อย่างเป็นรูปธรรม
คุณผู้ชมคะบริษัท Aeon Fantasy Thailand นะคะเขาเป็นผู้นำเข้าสวนสนุกในร่มนะคะจากประเทศญี่ปุ่นค่ะล่าสุดนะคะเปิดคิดซูน่าซาฟารีที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเอกลักษณ์ในการต้อนรับแบบอบอุ่นในแบบฉบับของญี่ปุ่นด้วยค่ะ
บริษัท อีออนแฟนตาซีไทยแลนด์จำกัดผู้นำเข้าสวนสนุกในร่มส่งตรงจากญี่ปุ่นภายใต้แบรนด์คิซุน่าจับมือกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเปิดสวนสนุกสาขาใหม่คิซุน่าซาฟารีสนามเด็กเล่นในร่มขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความสนุกและการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่ามากมายพร้อมที่จะทำให้เด็กๆได้สนุกสนานและตื่นเต้นไปกับการผจญภัยครั้งใหม่ในดินแดนแห่งป่าลึกที่นี่ในรูปแบบซาฟารีสาขาแรกในไทย
สวัสดีครับタイの家族の皆様、キッズのサファリはとても明るくなれて楽しい気持ちになれる場所です。さらに、タイで初めての遊具もたくさんあります。子供だけじゃなくて中学生とか大人の人も楽しめる施設になってますので、ぜひ一度体験してみてください。
สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Aeon Fantasy Thailand คือให้เด็กๆได้สนุกสนานร่วมกับครอบครัว โดยมุ่งหวังให้เป็นสถานที่ที่สร้างความผูกพันให้กับทุกคนในครอบครัว ด้วยการใช้เวลาร่วมกัน เพราะคำว่าคิซุน่าในภาษาญี่ปุ่น มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าสายสัมพันธ์ ดังนั้นจึงอยากให้ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่จะทำให้สนุกสนานเท่านั้น แต่ยังทำให้เด็กๆได้สัมผัสถึงความสัมพันธ์และความไว้วางใจกับผู้คนที่สำคัญในชีวิตอีกด้วย
คุณผู้ชมคะที่ร้าน The Old School Specialty Coffee ย่านบางใหญ่แห่งนี้นะต้องบอกเลยว่านอกจากเครื่องดื่มจะดีเยี่ยมแล้วขนมยังโอ้โหหลากหลายแล้วหน้าตาน่าทานมากๆที่โดดเด่นเป็น signature คือ Tom and Jerry นะคะชื่อน่ารักแบบนี้เนี่ยก็เป็นเค้กหน้าตาเป็นเนยแข็งเป็นชีสแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าทานเป็นที่สุดแล้วก็ชิมแล้วรสชาติอร่อยมากๆเลยอย่าลืมมาแวะชิมกันนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ
บริษัทเบนซ์ BKK Group จำกัดร่วมกับบริษัทธนบุรีพาณิชย์จำกัด ผนึกกำลังจัดรถยนต์ Mercedes-Benz ลงเต็มพื้นที่กว่า 600 ตารางเมตร จัดแสดงรถครบทุก segment มากถึง 16 คัน ที่งาน Big Motor Sale 2024
นะครับงาน Big Motor Sale ในปีนี้เนี่ยนะครับเราในฐานะ dealer ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย เราก็เห็นว่าโอกาสในสภาพตลาดตอนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เรามาพบกันนะครับ ไม่ง่ายที่กลุ่ม Benz BKK Group กับ กลุ่มธนบุรีพาณิชย์นะครับ ซึ่งก็เป็น dealer ใหญ่ทุกคนก็คงรู้จักอยู่แล้ว ก็เห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ร่วมมือกันนะครับช่วยมาการแล้วก็ให้ โปรโมชั่นดีๆนะครับสร้างโอกาสดีๆให้กับผู้บริโภค และโดยเฉพาะลูกค้า Mercedes ครับ
เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษตลอดระยะเวลา ช่วงงานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในวันนี้ที่จะมีตัว EQE กับ EQS รุ่นใหม่ที่ทาง Mercedes-Benz เปิดตัวเนี่ย เราก็จะมีรถมาจอดอยู่ที่นี่นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามา ได้สัมผัสกับรถจริงๆ ที่มีจำนวนให้เลือกไม่ว่าจะรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก Mercedes AMG รถไฟฟ้า เข้ามาที่นี่ที่เดียวได้ชมครบทุกรุ่นทุก segment นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปหลายที่นะคะ
มี 20 ตั้งแต่วันนี้ถึงเมื่อไหร่นะ
ถึงวันที่ 1 กันยายนค่ะนะคะก็เชิญทุกท่านพบที่ปรึกษาการขายของเราได้ทุกคนเลยค่ะ
ครับ นะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
การยกทัพรถยนต์ Mercedes-Benz แบบจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มมาร่วมงาน Big Motor Sale 2024 จะช่วยให้ผู้ที่สนใจสามารถเลือกชมกันได้แบบจุใจ ซึ่งภายในงานจะได้พบกับรถไฮไลท์ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และอีก 16 รุ่นขายดีพร้อมมอบสิทธิพิเศษมากมายระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมถึง 1 กันยายนนี้ ที่บูธ A01 Mercedes-Benz ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาค่ะ
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
Talk Today.
ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
Talk to you.
คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการฉายรังสี ต้องบอกเลยว่ามีประโยชน์ในด้านของอาหารมากๆเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือช่วยกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดเชื้อโรคในอาหาร และอย่างที่สองก็คือช่วยยืดอายุของอาหารได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นทางสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะคะเขาจัดกิจกรรมประกวดสุดยอดอาหารพื้นถิ่น เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ประกอบการโอท็อปค่ะ ให้ได้รับทราบว่าการฉายรังสีมีประโยชน์มากมายขนาดไหนค่ะ
ปูนาแหล่งอาหารโปรตีนและแคลเซียมชั้นดีแถมราคาถูก หาได้จากธรรมชาติ สามารถทำอาหารได้หลายชนิด
ครับสวัสดีครับผมนายสันตินะครับสติภานะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารปูนาตำบลบึงลีชนะเลิศแชมเปี้ยนนะครับผลิตภัณฑ์ผงปูนาแท้ 100% จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เนี่ยคัดสรรมาจากวิถีของชุมชนนะครับจะเป็นผงปูนาที่สามารถทำอาหารได้หลายรูปแบบ
ลุงสังเป็นชาวนาโดยกำเนิดและเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 แต่ด้วยใจที่ไม่ย่อท้อและใฝ่เรียนรู้ เมื่อได้เห็นปูที่อยู่ในแปลงนาก็เริ่มเกิดแนวคิดอยากศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยงปูนา ทั้งเรียนรู้ด้วยตนเองและศึกษาเพิ่มเติมจากนักวิชาการ ฉะนั้นเมื่อสทน.หรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์จัดกิจกรรมโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟังก์ชันด้วยการฉายรังสี ลุงสังก็ได้มาเข้าร่วมโครงการด้วย
ตอนที่เริ่มโครงการยังไม่ทราบว่ามีกระบวนการตรงนี้อยู่แล้วก็มารู้ทีหลังว่ามันสามารถช่วยในการยืดอายุผลิตภัณฑ์ให้มันยาวขึ้นแล้วก็ลดจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในผลิตภัณฑ์ต้นทุนมันลดน้อยลงเพื่อเอามาฉายรังสี
ด้วยศักยภาพของผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์อาหารพื้นถิ่นและด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของลุงสังที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นปราชญ์เกษตรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้คนอื่นได้ต่อยอดจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ผงปูนาแท้ของลุงสังคว้ารางวัลสุดยอดอาหารพื้นถิ่นหรือ Product Champion ประจำจังหวัดสุรินทร์ปี 2567 มาได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตอนที่เรายังไม่ฉายรังสีนะครับเก็บไว้ได้ไม่นานและจุลินทรีย์เยอะมากนะครับพอเราฉายรังสีเสร็จแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยจุลินทรีย์ลดน้อยลงและคุณภาพของสินค้ามันมีรสชาติดีขึ้นกลิ่นหอมของปูนมันจะเด่นขึ้นมาแล้วก็อายุการเก็บรักษาเนี่ยได้นานขึ้นจากอุณหภูมิที่เราเคยแช่ฟิตเอาไว้เราไม่ต้องแช่ฟิตแช่อุณหภูมิธรรมดาได้ครับจากที่มันมีอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มเป็น 3-4 เดือนประมาณนี้ครับ
จากการเริ่มทดลองเลี้ยงปูนาในนาข้าวจนประสบความสำเร็จเป็นแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงปูนาเลียนแบบธรรมชาติและยังมีผลิตภัณฑ์ปูนาที่แปรรูปแล้วเป็นของตนเองจึงทำให้เชื่อได้ว่าหลังจากที่ได้รับการต่อยอดด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสีแล้วจะสร้างรายได้มากขึ้นให้กับคนในชุมชนต่อไป
ถ้าปิดแล้วเก็บไว้แล้วสามารถขายได้ในกระบวนการที่อายุการเก็บรักษาของการฉายรังสีนะครับเป้าหมายจริงๆเราเนี่ยเราก็จะขายให้กับกลุ่มที่เป็นของธุรกิจร้านอาหารด้วยนะครับแล้วก็ธุรกิจที่จะส่งออกในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับเพราะว่ามันสามารถส่งและเก็บได้นาน
เห็นความสำเร็จของลุงสั่งแล้วพี่น้องผู้ประกอบการอาหารพื้นถิ่นในชุมชนต่างๆก็สามารถเข้ามาเรียนรู้เพื่อใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการฉายรังสีกับสทน.ได้เช่นกันนะคะขอแค่เปิดใจและอย่าปิดโอกาสการเรียนรู้ของตัวเองค่ะ
ถ้าใดสนใจนะครับลองมาศึกษาดูเรื่องการฉายรังสีผมว่ามีประโยชน์มันไม่เป็นโทษอยู่แล้วและคุณค่าของอาหารมันดีขึ้นจนมันว้าวเลยลองเอาเข้ามาเรียนรู้และศึกษาดูนะครับเอามาเข้าสู่กระบวนการตรงนี้ดูนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามจากกิจกรรม Coding Bootcamp ใน 8 ภูมิภาค ภายใต้โครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย พร้อมประกาศผล 100 ทีมที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่กิจกรรมบ่มเพาะ ติวเข้มก่อนชิงแชมป์บนเวที Coding World รอบ Final
ครับความจริงแล้วพอการดำเนินงานทั้งหมด 1,500 โรงเรียนนะครับเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้เกิด infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานนะครับมีการพัฒนาคุณครูและคุณครูก็ลงไปสอนเด็กนะครับแล้วก็มีการโรดโชว์ทั้งหมด 8 ภูมิภาคนะครับเริ่มต้นที่ขอนแก่นเดี๋ยวจะไปกรุงเทพมหานครนะครับ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับภาคอีสานเองยังมีที่อุบลราชธานีด้วยนะครับภาคใต้ไปสงขลาแล้วก็ภูเก็ตหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีการแข่งขันระดับประเทศที่เรียกว่า Coding War นะครับ เพื่อหาสุดยอดของทีมโรงเรียนแล้วก็ทีมเด็กๆที่มีความสามารถในการแข่งขันด้าน coding นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการจุดประกายก็เรียกว่าสร้างความตระหนักและการรับรู้นะครับแต่ในจริงๆแล้วดีป้ามี e-learning นะครับแล้วก็มีตัวคอร์สที่จะพัฒนาต่อให้เด็กๆทุกคนทุกช่วงวัยเนี่ยรู้จักคำว่า coding ไม่ว่าจะเป็น coding เพื่อการเกษตร coding เพื่ออุตสาหกรรม coding เพื่อวิชาชีพอนาคตนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นการพัฒนาประเทศไทยเพื่อเตรียมรองรับกับเศรษฐกิจสังคมดิจิทัลนะครับสุดท้ายนะครับก็จริงๆแล้วในนามของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเราคิดว่าเรื่อง coding เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วนะครับแต่หลายๆคนเข้าใจว่า coding เป็นเรื่องยากนะครับอยากให้น้องๆเข้าใจว่า coding เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับไม่ได้ยากเหมือนตัวสะกดไม่ได้ยากเหมือนความคิดนะครับแต่เป็น entertainment
สำหรับกิจกรรม Coding War รอบ Final มหกรรมการแข่งขันทักษะ coding ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย จะจัดขึ้นที่ MCC Hall The Mall Lifestore บางกะปิ ระหว่างวันที่ 13-15 กันยายนนี้ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดผลงานชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท และรับสิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน coding เวทีระดับนานาชาติ อย่าง Seoul International Invention Fair 2024 SIIF 2024 ณ สาธารณรัฐเกาหลีต่อไป มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ฉลองความสำเร็จโครงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าสะโพกเทียมเพื่อผู้ยากไร้ดำเนินการต่อเนื่อง 5 ปี ในโอกาสครบรอบ 90 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมประกาศเดินหน้าโครงการต่อในปีนี้ รอเปิดรับสมัครเดือนพฤศจิกายนนี้
ปัจจุบันนี้ ในประเทศไทยนะครับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมนี่ประมาณ 30,000 ข้อต่อปี ด้วยเทคโนโลยีที่เรามีนะครับและความสามารถของคุณหมอเนี่ย การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมเปลี่ยนผิวข้อเทียมไม่ว่าจะสะโพกหรือเข่าได้ผลดีมากเมื่อเทียบกับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการผ่าตัดก็จะช่วยให้ ผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด กลับมาหายเป็นปกติมาใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีขึ้นมากเลยครับ
โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณบางส่วนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.และผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจกัน ทั้งทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน โดยมุ่งเน้นประโยชน์เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ป่วย ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ กลับมาสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไป บุรีรัมย์ร่วมกับไอคอนคราฟต์จัดนิทรรศการ Thai Textile Heroes 2024 Episode 3 Colors of บุรีรัมย์งานผ้าไทยที่เปิดประตูอาณาจักรเส้นทางสายไหมของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยการนำเสนอนิทรรศการรูปแบบทันสมัย ชูหัตถศิลป์พื้นถิ่นสู่ไฮแฟชั่นสุดอลังการ ให้ได้สัมผัสกับภูมิปัญญา วัฒนธรรมและความเป็นไทยผ่านผลิตภัณฑ์ผ้าทอนานาชนิด และงานหัตถกรรมต่างๆ โดยการออกแบบและสรรสร้างโดยชาวบุรีรัมย์ทุกชิ้น ตั้งแต่วันนี้ถึง 22 กันยายนนี้ ณ ไอคอนคราฟต์ชั้น 4 ไอคอนสยาม โดยงาน Colors of บุรีรัมย์เป็นการจัดนิทรรศการเพื่อสร้างโอกาสให้ชาวบุรีรัมย์ได้แสดงผลงานผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชน ให้ประชาชนในวงกว้างได้รับรู้และชื่นชม ซึ่งภายในงานได้จัดแสดงเส้นทางการพัฒนากระบวนการทอผ้าของชุมชนต่างๆ ในบุรีรัมย์ที่มาพร้อมกับการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผ้าทอรวมถึงงานฝีมือนานาชนิด ซึ่งยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่น่าสนใจวางจำหน่ายภายในงานให้ผู้ที่สนใจได้ซื้อหาอีกด้วยค่ะ
ผู้ชมคะที่ร้าน The Old School Specialty Coffee ในย่านบางใหญ่เนี่ยนอกจากจะมี indoor แบบเมื่อสักครู่นั่งแอร์เย็นฉ่ำๆแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่เป็น outdoor นะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยหลายคนเลือกออกมานั่ง outdoor เพื่อได้ซึมซับกับบรรยากาศของน้ำตกแบบนี้ด้วย สดชื่นไปอีกแบบค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตาม Talk Today กันต่อนะคะ
พื้นที่ภาคตะวันออกเป็นจุดยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ดึงดูดการลงทุนเข้าสู่ EEC มีโรงงานทั้งไทยและต่างชาติ ใช้บริการระบบแพทย์จากสมิติเวชถึง 280 แห่ง โดยมุ่งมั่นพัฒนาการบริการทางการแพทย์สู่ยุคดิจิทัล ขยายฐานดูแลประชาชนในภาคตะวันออก เปิดตัวโรงพยาบาลบนฟ้า บนดิน โบยบิน
ไม่ว่าบนฟ้าบนดินโบยบินข้างในจะแฝงคำว่าเราไม่อยากให้ใครป่วย ซึ่งอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ คนเนี่ยแข็งแรงนะครับประเทศชาติมีความเจริญนะฮะเพราะฉะนั้นแนวคิดตัวนี้เป็นแนวคิดที่ผมคิดว่า นอกจากจะเป็นส่วนของประเทศชาติในส่วนของชุมชนเนี่ยใครต่อใครเวลามาก็สะดวกนะฮะไม่ต้องเดินทางมาแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับทุก generation
จริงๆเรื่องการพัฒนาทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นทั้งรัฐและเอกชน ก็มีเป้าหมายเดียวกันในการบริการประชาชนให้เกิด ประโยชน์สูงสุด เพียงแต่ว่าโรงพยาบาลรัฐอาจจะมีประชาชนมากนะครับ ระบบนี้ถ้าเราเอาไปปรับใช้กับโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็จะลดการแออัดนะลดการระบบนัดหมอที่มาโรงพยาบาล อันนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการของรัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ากระทรวงสาธารณสุขก็คงมีแนวคิดที่จะทำแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะมันติดเรื่องทั้งงบประมาณทั้งระบบ ซึ่งต้องใช้เป็นจำนวนพอสมควรเหมือนกันนะแต่เอกชนมีความพร้อมก่อนก็ให้เป็นนำร่องก่อนนะครับ เพื่อให้ดูว่าทำแล้วเกิดประโยชน์จริงๆนะครับ อันนี้คิดว่าไปกันได้นะครับ
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
Talk Today.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน
Talk Together.
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของการพัฒนาบุคลากรครูในพื้นที่ต่างๆ เรายังคงเกาะติดอยู่ คราวนี้จะพาไปที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งเขามีการพัฒนาไปในแบบ Active Learning ค่ะ แล้วก็จะใช้เทคโนโลยีสื่อดิจิทัลต่างๆ มาสร้างความโดดเด่นในการพัฒนาครั้งนี้ด้วย ไปติดตามกับพี่จุ๋มปอยเด้งและน้องซันต้าเลยค่ะ
ครับพี่กรณ์วันนี้ซันต้าฉายเดี่ยวอีกแล้วนะครับได้ข่าวว่าพี่จุ๋มเนี่ยแอบไปสมัครเป็นนักเรียน ซึ่งไม่รู้ว่าโรงเรียนในปัจจุบันเนี่ยเขาจะยังรับพี่จุ๋มอยู่หรือเปล่านะครับอายุก็ป่านนี้แล้วอ่ะหยอกเล่นครับแต่ซันต้านะครับยังอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่นะครับวันนี้เราจะไปดูการอบรมนะครับที่เขาบอกว่าวิทยากรครั้งนี้พกความมั่นใจมาแบบเต็มร้อยเลยที่จะเอามาสอนบุคลากรให้มีความ active นะครับและเมื่อบุคลากรหรือคุณครูนะครับมีความ active แล้วก็จะเอาความ active นี้ไปให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็จะมีความ active มากเช่นกัน งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ไปเลยครับ
ตัวแทนครูจากภาควิชาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ต่างให้ความสำคัญและตื่นตัวในการเรียนรู้ สร้างสื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาตัวเองให้ก้าวเข้าสู่การเรียนการสอนยุคศตวรรษที่ 21 ให้เข้าใจการศึกษาที่เปลี่ยนแปลงไปตามโลก เข้าสู่แผนการสอนเชิง GPAS 5 Step นำไปสู่การสร้างนวัตกรให้เด็กมีนวัตกรรมชี้วัดความสำเร็จของการศึกษา
ครูต้องเข้าใจกระบวนการ
ค่ะ
active learning
ค่ะ
นะฮะซึ่งมันเป็นกระบวนการพัฒนาผู้เรียน
ค่ะ
ทั้งตัวเลย
อืม
โดยตรงเลย
ค่ะ
นะพอเข้าใจแล้วพอครูเอาไปใช้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันจะตอบโจทย์พัฒนาการของผู้เรียนทุกวัยเลยครับโดยอัตโนมัตินะฮะและผลมันจะเกิดขึ้นแบบเกินความคาดหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับและจะทำให้เด็กเนี่ยเก่งทุกๆด้านแล้วเด็กก็จะไม่เบื่อ
ค่ะ
นะไม่เบื่อโรงเรียนนะครับเพราะว่าเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเรียนแล้วมันมีความหมายเขาสามารถสร้างผลงานได้สร้างผลผลิตได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับ ที่ในอดีตเราเน้นเฉพาะวิทยาศาสตร์อย่างเดียวไงแต่ตอนนี้ไม่ทุกศาสตร์มันออกมาเป็นผลผลิตหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะภาครัฐภาคเอกชนนี่เข้าร่วมเนี่ยเยอะขนาดไหนแล้วคะเป็นที่น่าพอใจหรือยังคะ
เยอะ เยอะเยอะ เยอะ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 ฮะเยอะมากนะแต่ว่าผมคิดว่ามันต้องเร่งขับเคลื่อนให้เร็วกว่านี้เพราะว่าเด็กจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะต้องสร้างความเข้าใจให้ครูมากๆนะ
ค่ะ
ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนท้องถิ่นจังหวัดลพบุรี พร้อมปรับตัวสู่การเรียนการสอนในยุคใหม่ศตวรรษที่ 21 ลดข้อด้อยสร้างข้อเด่น ผ่านการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยเทคนิค GPAS 5 Step ด้วยสื่อดิจิทัล เทคโนโลยีและนวัตกรรม
จริงๆ เป็นกระบวนการที่อยู่ในสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ทีวีหรือว่าตัวเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์คุณครูเนี่ยมีความ คุ้นเคยนะครับกับกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก แต่ว่าด้วยส่วนของ GPAS 5 Step เนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงลึกถึงขนาดที่จะมาเรียนรู้ว่ากระบวนการในแต่ละขั้นตอนนั้นเนี่ยจะต้องสอนอย่างไรทำอย่างไรที่จะให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้นะครับไปจนถึงขั้นของการพัฒนานวัตกรรม เพราะว่ากระบวนการเรียนรู้เชิงรุกเนี่ย GPAS 5 Step เนี่ยมุ่งให้ผู้เรียนเนี่ยเป็นผู้เรียนที่ใฝ่เรียนรู้นะครับสามารถผสมผสานการเรียนรู้ได้นะครับซึ่งนำไปสู่การเรียนรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิต ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เป็นพลโลก เป็นพลเมืองที่ยั่งยืนได้นะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่พวกเราเนี่ยจะมาช่วยกันทำให้กระบวนการเรียนรู้ GPAS 5 Step เนี่ยไปถึงขั้นของการพัฒนานวัตกรรมนักเรียนให้ได้นะครับ
จากแต่เดิมนะครับโรงเรียนส่วนใหญ่ที่เป็นท้องถิ่นนะครับคุณครูส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการสอนในรูปแบบเดิมๆก็คือการสอนแบบบรรยายหรือว่าอาจจะมีการให้เด็กได้ทำแบบ กิจกรรมบ้างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับในวันนี้หลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กระบวนการในการจัดการเรียนรู้ที่เป็น G5 ก็จะทำให้คุณครูของเราเนี่ยครับไปปรับนะครับวิธีการเรียนการสอนนะครับในรูปแบบที่เป็น Active Learning เนี่ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้ รูปแบบในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นในเชิงรุกนะครับก็จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมมากกว่าที่เรื่องของการบรรยายนะครับซึ่งก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับการเรียนรู้ด้วยการแบบมีความสุขในการเรียนห้องเรียนครับ
สำหรับการอบรมของกระทรวงศึกษาธิการโดยสพท.และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาสร้างต้นแบบ จะดำเนินการจนครบใน 4 พื้นที่ภาคกลาง และขยายผลต่อทั่วประเทศสืบไป สัปดาห์หน้าพี่จุ๋มกับน้องซานต้าพาไปโรงเรียนไหนอีก พลาดไม่ได้กับ Talk Today นะคะ
หมดเวลาสำหรับรายการ Talk Today ในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวย ๆ ของเรา นั่นก็คือร้าน The Old School Specialty Coffee ในย่านบางใหญ่ค่ะ ใครมานะก็ชอบกันทุกคนเลยแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมสั่ง signature ของเขานั่นก็คือเมนู World S เย็น ได้รับรางวัลไปเมื่อปี 2022 แล้วก็เป็น best seller ของร้านด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณผู้ชม ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนรายการของเรานั่นก็คือ Rejune Collagen นั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา 14นาฬิกา40 นาทีที่นี่ที่เดียวทาง AMARINTV HD 34 วันนี้ก่อนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.